เครื่องหั่นผลไม้ วัตถุประสงค์เพื่อลดการเกิดอันตรายจากการใช้มีดและช่วยผ่อนแรง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรามีราคาค่อนข้างถูกและทนทาน อุปกรณ์มีดังนี้ วิธีทำ ตัดท่อตามที่ต้องการ เจาะรู ต่อท่อและที่หั่นเข้าด้วยกัน ประกอบชิ้นส่วนดังภาพ ประกอบฐาน ต่อชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน เป็นนวัตกรรมเพราะ สามารถหั่นผักและผลไม้ได้ มีความปลอดภัยในการหั่นผักและผลไม้มากขึ้น เพราะไม่ต้องสัมผัสใบมีด วิธีการใช้งาน กดที่จับด้านบนลงไป หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ